สำหรับเกมนี้เราเล่นเป็นตัวนามินะครับแต่ว่าเลือดแค่ 17,000 ไม่ต้องตกใจนะเนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับเหรียญไม่ดีด้วยและซับน้อยด้วยแล้วก็เป็น ID รองด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากเวล80 เลยเอามาเล่นให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว skill 1ไปก่อนเลยนะครับ วึบวึบวึบ แหมเกือบถึงแม่ใหญ่เห็นไหมเอ่ยว่า skill 1มาแล้ว cooldown ครึ่งหนึ่งและเพื่อนเราก็ไม่เล่นด้วยนะครับ เอาละซวยเลยซวยละกู คือเมื่อกี้เราก็อุตส่าห์ไอ้นี่แล้วนะ ช่วยย้ำอีกทีครับช่วยย้ำได้เลยนะครับแบบเมื่อกี้ช่วยย้ำได้เลยนะโอเคมาอีกแล้ว แหมมันหลบได้ อดเลย วึบ วึบ โอเคลูฟี่ช่วยต่อยนะครับเดี๋ยวรอค่า โอ้ยโจรดีโจรเล่นได้นะโจรเล่นได้โจรเล่นกับแม่ใหญ่ได้นะครับคือตราบใดที่ไม่โดนไฟอะไรนะไม่โดนไฟเผาอะครับคือเล่นได้หมดเนาะเดี๋ยวรอใช้จังหวะนิดนึงนะ โอเค ตอนนี้คือกำลังหาจังหวะนะครับเดี๋ยวรอ skill แล้วเดี๋ยวช่วย โซโล่ โดนแน่ วึบช็อตดูที่ cooldown ดูที่ cooldown คือข้อดีของมันเนี่ยหลังช็อตเสร็จแล้วอ่ะมันจะทำให้เพื่อนเรามีโอกาสนะครับมีโอกาสในการ เล่นต่อได้นะครับ โอเคโซโลดึงอยู่นะ ช็อตเลย โดนปะวะ โอเคช็อตต่อเลยนะครับ วึบหนึ่งตัวแล้วก็ช็อตให้เพื่อนนะช็อต ไม่โดนว่ะ โอ้ยตีทำไม โจรดีนะครับดีแบบดีมากๆอ่ะกันให้ เอา ช่วยตีครับฆ่าเลยดองถึง 3,000 นะแรงพอตัวนะครับเดี๋ยวข้างหลัง อึ๊บ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ช็อตก่อน โอเคเดี๋ยวให้โจรเขาไอ้นี่นะเนี่ยข้อดีเห็นยังข้อดีเนี่ยชัดเจนมากนะครับคือว่ามันเหมือนเป็นการทำให้อีกฝ่ายช็อตอะจากนั้นเพื่อนจะ skill อะไรก็ปล่อยนะครับ ช็อตอีกทีช็อตอีกทีบึ๊บโอเคฮะโดนคู่อ้าวเพื่อนจะทำอะไรก็ทำ คือเราปล่อยให้เพื่อนตีนะอย่างเมื่อกี้เห็นป่ะคือผมจะเป็นสายประมาณนี้นะครับ กันไคโดไม่ได้อะ เดี๋ยวรอแม่ใหญ่อีกทีนะครับ โอเค เฮ้ยยังไม่โดนเลยเหรอโอเคครับโดนไคโดหนึ่งที เยี่ยมครับสวยแล้วก็ดึงธงตรงนี้นะ ไม่น่าทันด้วยอ่ะ เอาเท่าที่ได้ประมาณนี้เอ้า ธงหน้าบ้านได้ว่ะรอดเกมนี้เล่นเป็นตัวนามินะครับอยากให้เห็นถึงความเน่าของเหรียญก่อน <laughs> อย่างแรกเลย จูลองนะเห็นว่าเนี่ยคือเอาแบบไอ้ที่เป็นอะไรนะรีแรงอ่ะมาใส่นะครับแล้วก็ไอ้ 18% เนี่ยคือได้จากเหรียญมันอยู่แล้วนะไม่ได้ใส่เลยเพิ่มนะเหรียญที่2คือตามนี้เลยชัดเจนนะครับผมบอกแล้วว่าเหรียญเน่าคือเหรียญแม่งไม่มีเพิ่ม attack เลยอ่ะถ้ามีเพิ่ม attack นะครับเมื่อกี้เห็นไหมที่ผมตีใครวะตี ยามาโตะดอกละ 3,000 อ่ะจริงๆมันจะไม่ใช่ 3,000 นะครับมันจะตกประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ครับต่อดอกอ่ะเพราะว่ามันต้องบวกเพิ่มอีกประมาณ 70% อันนั้นคือถ้าใส่จริงๆก่อนนะแล้วก็ตอนนี้ซับอยู่140หมายความว่าเป็นไปได้สูงจัดๆที่จะตีดอกละ 7,000 เท่ากับแชงเลยครับ เท่ากันเลยนะอันนี้คือแค่ตีธรรมดานะแปลว่าตีธรรมดา1 2 3เนี่ยประมาณ 15,000 ถึง 20,000 คือแรงโคตรๆอันนี้คือกรณีว่าถ้าใส่เต็มก่อนนะเพราะว่าถ้าแชงเก็บ stack เต็มและโจมตี70ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมเห็นอยู่แล้วว่า damage อยู่ที่ 7,000 นะครับ 5,000 ถึง 7,000 อ่ะประมาณนี้เอาว่า 5,000 ก็ได้ ตี 1ชุดเท่ากับ 15,000 แล้วก็ในส่วนของการช็อตเนี่ยดอกหนึ่งอ่ะจะตกอยู่ที่ประมาณ 5,000 แล้วมันก็วนเรื่อยๆเนาะส่วนถ้าโดน2ตัวทีเดียวมาครึ่งหลอดเลยอย่างเมื่อกี้ที่เห็นนะครับแล้วมันจะช็อตเรื่อยๆมากกว่านี้แต่ว่าเนื่องจากอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไม่มีเบโด ด้วยนะครับก็เลยใส่ให้ดูไม่ได้แต่ถือว่าเล่นให้ดูว่าเป็นประมาณนี้นั่นเองส่วนหลักๆของตัวนามิเนี่ยอยู่ที่ skill เลยครับ ขอให้ช็อตเถอะเนี่ยอย่าไปได้ up ด้วยนะ <laughs> แค่เวล3เนี่ย36วินะครับจริงๆต้องอยู่29วินะ skill 2ก็60วิจริงๆต้องอยู่40คือกูไม่ได้ up เลยครับคือเป็น ID รองไงผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็หลักๆอยู่ที่ skill อะช็อตได้เมื่อไหร่ก็จะย่น skill 1และ skill 2เพราะว่ามันมารวมกับในส่วนของเหรียญด้วยเนื่องจากว่าตัวมันเองอ่ะมันไม่มีแต่ถ้าช็อตเมื่อไหร่เนี่ยจะเพิ่ม stack เห็นว่าโจมตี 75% แล้วก็ฟื้นฟูเลือด 15% เนี่ยคือที่มันจะได้ครับเอาง่ายคือช็อต1ตัวเด้งเลือด 15% 2ตัวคือ30ถ้าโดน4ตัวคือ 60% ชัดเจนป่ะแรงช็อตด้วยแต่ที่ผมชอบไปเนี่ยคือช็อตแล้วหลังจากนั้นน่ะให้เพื่อนเล่นส่วนตัวผมเป็นแบบนี้นะคือผมไม่ใช่แบบช็อตแล้วก็ไปปิดอ่ะยกเว้นแต่ว่ามีแบบ1-1อันนี้ปิดเลยแต่ว่าถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วยอ่ะส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับก็คือช็อตให้เพื่อนเอา skill เล่นเลย อันนั้นมันจะคุ้มกว่าเพราะว่า skill ที่2เนี่ยผมเก็บไว้เผื่อใครมาใกล้ๆและค่อยฆ่า นะครับดังนั้นผมจะไม่ค่อยได้ใช้พร้อมกันสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็ข้อดีเด่นๆของมันอีกอย่างเนี่ยคือยกเลิกสถานะผิดปกติที่เข้าข่ายแต่แค่สายหมัดเท่านั้นเห็นป่ะเมื่อโจมตี attacker ชัดเจนนะเมื่อ attacker เนี่ยชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็คือแชงนั่นแหละตรงๆเลยแชงอาคาแต่อาคาหนักกว่า ครับคือพอผ่านเนี่ยฮาคิหายและโดนช็อตด้วยนะครับในส่วนของอาคาก็เช่นเดียวกัน นั่นเองนะครับผมเลยมองว่าเป็นตัวที่ดีแบบดีมากๆแล้วก็ตัวเนี้ย เล่นยามาโตะได้ด้วยนะเผื่อมีคนงงว่าเล่นได้ไงคือมันเหมือนคิงอ่ะคิงบินผ่านเนี่ยมันจะติดในส่วนของสถานะกัดกร่อนไปด้วยใช่ป่ะแต่เกาะแตกแล้วก็โดนด้วยใช่ไหมแต่ว่าของนามิไม่ใช่นะนามิมันเป็นซุดไงพอซุดไปโดนมันก็ไม่โดนกัดกร่อนด้วยนะชัดเจนว่าคือแม่งได้เปรียบสุดๆอ่ะเอาง่ายๆเลยผมมองว่าเป็นสายหมัดตัวเดียวในเกมนะตอนนี้ที่ฆ่าได้ทุกตัวละคร ยกเว้นนะไคโดโล เซโต ลูฟี่อะไรเงี้ยตัวที่แบบธงมากกว่า 80% อ่ะแต่ว่าถ้าธงต่ำกว่า 80% ก็ฆ่าได้นะบู๊ก็ตายนะครับเพราะว่าโดนช็อตดอกนึงอยู่ประมาณ 3,000 เนาะแล้วก็โดนเนี่ยวนๆเนี่ย2รอบ3รอบก็ตกประมาณ 6-7 พันใช่ป่ะ skill 2อีก1ทีเห็นป่ะ skill 2 1ทีประมาณ 12,000 ได้อ่ะก็ 20,000 ละแค่นี้ก็เกือบตายแล้วนะแม้ว่าไม่ตายอ่ะแต่มันก็ลดไปเยอะแล้ว นั่นเองนะครับก็หวังว่าน่าจะเคลียร์ชัดๆสำหรับตัวนามิถ้าชั่วโมงนี้ ผมให้นามิดีกว่าโซโลเพราะว่าอยู่ไกลๆแม่งช็อตโซโลก็ฆ่าได้ไคโดก็ฆ่าได้มันฆ่าได้ทั้งหมดอะที่เหลือก็อยู่แค่ว่าคุณใส่เหรียญอะไรแค่นั้นเองแต่ส่วนใหญ่ผมอยากให้ใส่เป็นชูลองคู่กับเปโดนะครับเนี่ยชูลอง2เปโด1เพราะว่าชูลองย่น skill 1 6% 2เหรียญเนี่ย12นะครับหรือคุณจะใส่3เหรียญก็แล้วแต่ไม่ผิดนะแต่ถ้าเป็นผมผมจะเอาเป็นเปโดเพราะว่ามันย่น skill 2ด้วยนั่นเองคือย่นทั้ง1ทั้ง2อ่ะช่วยๆกันแล้วก็อีกอย่างเนี่ยมันจะได้ tag ด้วย นะครับถ้าของเปโดมันจะได้ tag ด้วยนะแต่อันนี้มันได้ไม่เต็มนั่นเองนะครับก็หวังว่าน่าจะเคลียร์สำหรับตัวนามิน่าเล่นมากนะ